ปี 2024 นี้ AI หรือ Artificial Intelligence นะครับไม่ถือเป็นเรื่องไกลตัวอีกแล้ว หลาย ๆ งานเริ่มมี AI เข้าไปเกี่ยวข้อง และแม้แต่ไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวัน มันก็ยังช่วยทุ่นแรงของเราได้ ดังนั้นยักษ์ใหญ่วงการเทคโนโลยีอย่าง AMD ก็ขยับตัวอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็น CPU Ryzen 8040 Series เข้ามาลุยตลาดนี้แบบเต็มตัวด้วยเทคโนโลยีที่พวกเขาเรียกมันว่า Ryzen AI และวันนี้ที่อยู่ในมือเราคือ Acer Nitro 16 โน้ตบุ๊กรุ่นมหานิยม ซึ่งทาง Acer จับมือกับ AMD เพื่อนำ Ryzen AI มาใช้ให้เต็มพิกัด เครื่องนี้รุ่นนี้มันจะสุดจะโดนขนาดไหน ทั้งฟีเจอร์ การใช้งาน AI และการเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆ กันเลยในวิดีโอตัวนี้ครับ สำหรับ Acer Nitro 16 ได้ยินชื่อว่า Nitro เนี่ยคนที่เป็นสายเล่นเกมก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะนี่คือรุ่นที่เด่นมากในเรื่องของสเปคที่อัดแน่น คุ้มกับเงินที่จ่ายไป แต่สำหรับปี 2024 เนี่ยมันจะไม่ได้มีดีแค่นั้นอีกแล้ว เพราะเมื่อผนึกกำลังกับ Ryzen AI ก็เหมือนกับจุดพลิกเกมที่ปลดล็อกประสิทธิภาพให้น่าใช้งานยิ่งกว่าเดิม โดย CPU ของ Acer Nitro 16 เนี่ยจะเป็น AMD Ryzen 9 รหัส 8945HS 8 Core 16 Thread ความถี่สูงสุด 5.2 GHz ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม Zen 4 ขนาด 4 นาโนเมตรด้วย ขึ้นชื่อทั้งเรื่องความแรงรวมถึงการประหยัดพลังงาน และแน่นอนว่าเป็น Ryzen 8040 Series แบบนี้ก็ต้องมาพร้อมกับ NPU หรือก็คือ Neural Processing Unit หน่วยประมวลผลสำหรับ AI Machine Learning นะครับ ซึ่งทาง Acer เขาบอกกับเรามาเลยว่า เอาแค่เฉพาะ NPU เนี่ยก็มีพลังสูงสุดถึง 16 TOPS แล้ว และประสิทธิภาพโดยรวมจะอยู่ที่ 39 TOPS นะครับ สูงกว่า CPU รุ่นก่อนถึง 1.6 เท่า มาดูที่การ์ดจอกันบ้างนะครับ เครื่องนี้จะได้เป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 ที่มี VRAM 8 GB ซึ่งเห็นเป็น RTX 40 Series แบบนี้ แน่นอนว่านี่คือการ์ดจอที่ใช้เทคโนโลยี AI ด้วยเหมือนกัน ก็เรียกว่าครบเครื่องกับ CPU พลังแดง และการ์ดจอพลังเขียวที่ต่างก็มี AI เป็นไม้เด็ดทั้งคู่ ส่วนสเปคอื่นๆ ก็ได้มาตรฐานโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสมัยนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM 32 GB SSD ความจุ 1 TB และหน้าจอ 16 นิ้วแบบ 16:10 ความละเอียดอยู่ที่ 2560 คูณ 1,600 พิกเซล ที่เขาให้ refresh rate มาสูงถึง 165 Hz กันไปเลย และในด้านดีไซน์ต้องบอกว่า Acer Nitro 16 ยังคงเอกลักษณ์ไว้ด้วยสีดำ Obsidian Black และบอดี้ที่ดูเรียบดูพรีเมียม แต่ก็มีส่วนท้ายเครื่องนะครับที่มีช่องระบายอากาศ 2 ด้านที่เขาจะมีสีส้มแซมๆมาด้วย เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปหน่อยให้สมกับชื่อ Nitro ส่วนถ้าลองมาดูที่ฝั่งคีย์บอร์ดก็จะเห็นว่ารุ่นนี้เขาให้ไฟ RGB มาสวยๆเลย ปรับสีได้มากถึง 4 โซน และแน่นอนว่าโน้ตบุ๊กปี 2024 ก็จะมีปุ่ม Copilot มาด้วยเรียบร้อย ซึ่งเป็นปุ่มที่กดแล้วจะเรียกใช้ AI ของ Windows 11 ขึ้นมาได้ทันทีครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยกับการใช้ AI นะครับ ซึ่งแม้ว่าจะมีหลายประเภท แต่อันที่น่าจะเข้าใกล้ชีวิตประจำวันของเราที่สุดนั่นก็คือ Generative AI พูดง่ายๆเลยก็คือเป็น AI ที่สามารถสร้างสรรค์รูปภาพหรือข้อความออกมาได้ตามที่เราพิมพ์พร้อมลงไป และแน่นอนว่า Acer Nitro 16 ก็ทำงานกับ Generative AI ได้สบายมาก ๆ โดยเราขอยกตัวอย่างเป็นอันที่ทีมงาน GamingDose ใช้กันประจำเลยนะครับ กับ AI ของ Windows 11 อย่าง Copilot ตัวนี้ ซึ่งความง่ายของมันคือเรามีปุ่ม Copilot ติดมาให้แล้วบนเครื่อง แค่กดก็จะมีแท็บเด้งมาด้านขวา พร้อมให้คุณใช้งานได้เลย ตรงนี้มันสะดวกมากนะ เพราะว่าคุณสามารถถามตอบเรื่องง่ายๆ หรือจะใช้ generate รูปก็ยังทำได้ และ AI อีกตัวที่เราขอหยิบมาให้ดูแน่นอนว่าต้องเป็นของ Adobe ครับ ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์เจ้าแรก ๆ เลยที่มีการ implement AI เข้ามา และใช้งานได้แบบเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งเขาจะตั้งชื่อไว้ 2 แบบนั่นคือ Adobe Sensei กับ Adobe Firefly 2 ตัวนี้มีความต่างกันนะครับ คือ Sensei เขาจะเก่งกับงานหลังบ้าน ช่วย Optimize ให้โปรแกรมมันออกมา smooth ที่สุด ส่วน Firefly ตัวนี้แหละครับ คือ Generative AI ที่เรียกได้ว่าเก่งไม่เป็นรองใครเลยในด้านการสร้างสรรค์รูปภาพ โดยฟังก์ชันเด่นของ Firefly จะมี 2 อย่างได้แก่ Generative Expand นะครับ หรือก็คือการขยายรูปกับ Generative Fill ซึ่งเป็นการเติมวัตถุเข้าไปในรูป และเห็นชื่อ Firefly แบบนี้เราก็ขอใช้รูปของน้อง Firefly จาก Honkai Star Rail นะครับ มาลองฟังก์ชัน Generative Expand ซึ่งมันสามารถลากขยายออกมาได้แบบนี้เลย ตัว AI มันก็จะไป generate ช่องว่างให้ออกมาเป็นรูปได้แบบแนบเนียนมากๆ ส่วนอีกรูปหนึ่งเราขอเป็น Elden Ring บ้างนะครับ ซึ่งคราวนี้เราใช้ฟังก์ชัน Generative Fill เติมรูปโบสถ์เข้าไปตรงที่ว่างๆ ก็จะเห็นว่ามันออกมาดูดีเหมือนกัน โดย AI ของ Photoshop ณ ปัจจุบันจะค่อนข้างไฮบริดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ บางส่วนจะส่งไปประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์ และบางส่วนก็จะประมวลผลภายในเครื่อง ดังนั้นการมี CPU พลัง Ryzen AI ก็จะช่วยให้งานของเราเสร็จได้ไวขึ้นด้วย เรียกว่าเป็นข้อได้เปรียบเลยสำหรับ Ryzen 8040 Series และถึงมือพวกเรา GamingDose ได้ลองทั้งทีจะไม่เอามาเล่นเกมเลยก็ยังไงอยู่นะครับ ซึ่งสำหรับ CPU AMD Ryzen 9 และการ์ดจอ GeForce RTX 4060 แบบนี้ ก็ถือว่าเอาอยู่ครับกับการเล่นเกมที่ความละเอียด 2K อย่างในการเล่น Ghost of Tsushima นะครับก็สามารถปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ High ได้เลยที่ความละเอียด 2K โดยเกมนี้เราจะใช้พลัง AI ของ DLSS Frame Generation ช่วย Boost Frame Rate ขึ้นมาด้วย ผลที่ได้ก็จะอยู่แถวๆ 90 Frame Rate เลยครับ ถือว่าลื่นเกินพอสำหรับเกมเมอร์หัวใจซามูไร หวดดาบกันไปเลยมันๆนะครับบน Acer Nitro 16 เครื่องนี้ และลองอีกสักเกมนะครับกับ Elden Ring ที่ปีนี้เพิ่งมีภาคเสริมตัวใหม่อย่าง Shadow of the Erdtree ออกมา เกมนี้เราสามารถปรับกราฟิกเป็น High และเล่นได้ 60 เฟรมนิ่ง ๆ เลยกับความละเอียด 2K แบบปิด Ray Tracing ก็ถือว่าดูดีครับสำหรับ Elden Ring ที่ขึ้นชื่อว่ากิน CPU เอาเรื่อง และในขณะเดียวกันอุณหภูมิ CPU ก็จะอยู่แค่แถวๆ 70 องศาเท่านั้น ซึ่งเป็นอานิสงส์จากระบบระบายความร้อนและการออกแบบภายในให้กระจายความร้อนได้ดี จนทำให้ Acer Nitro 16 มอบประสบการณ์อันยอดเยี่ยมได้จริงๆสำหรับคนเล่นเกม เราขอสรุปให้เลยนะครับว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ในยุค AI แบบนี้ก็ขอให้มอง AMD Ryzen 8040 Series เอาไว้เป็น Choice แรกๆ เพราะนี่คือรุ่นที่รับประกันทั้งความแรง ความพร้อมสำหรับการใช้งาน AI การทำงานทั่วไปรวมไปถึงเล่นเกมระดับ Triple A ได้สบายมากที่ระดับ 2K และ Acer Nitro 16 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับ CPU รุ่นนี้นะครับ โดยเครื่องที่อยู่ในมือเรา ตอนนี้ทาง Acer ประเทศไทยก็เอาเข้ามาวางจำหน่ายแล้วในราคา 55,990 บาท และก็คาดว่าจะมีสเปคอื่นตามมาขายเพิ่มกันด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นสเปคไหนนะครับ ก็มาพร้อมกับประกัน On-site 3 ปี ซ่อมให้ถึงที่ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่เพราะงั้นใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อกันได้ตามร้านค้า IT ชั้นนำหรือในช่องทางออนไลน์ที่ลิงก์ใน description นี้ได้เลยครับ